เคยเป็นไหมคะกำลังจะเข้าครัวแบบอารมณ์ดีสุดๆเลย กะว่าจะทำเมนูเด็ดซะหน่อย วัตถุดิบทุกอย่างพร้อม โดยเฉพาะมะเขือเทศลูกนั้น สีแดงสดน่ากิน พอหยิบมีดขึ้นมาเท่านั้นล่ะค่ะ ความฝันพังทลายลงตรงหน้าเลยค่ะ คมมีดมันไม่ยอมบาดผิวแต่กลับถลายแล้วก็กดลงไปบนเนื้อมะเขือเทศแทนจากที่จะได้ชิ้นสวยๆ กลายเป็นกองเละๆน้ำไหลนอง ทั้งหมดก็เพราะเรื่องเดียวเลย คือมีดมันทื่อหงุดหงิดมากค่ะ
ผมนึกภาพตามแล้วรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นเลยครับ มันเป็นโมเมนต์ที่แบบทำลายจังหวะการทำอาหารได้ดีจริง ๆ เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะที่เกิดขึ้นได้กับทุกครัว โดยเฉพาะเวลาที่ต้องการความคมแบบด่วนจี แต่หาหินลับมีดไม่เจอ หรือบางทีไปเที่ยวพักผ่อนแล้วเจอมีดในครัวที่พักที่แบบ โอ้โห นี่มีดหรือที่ทับกระดาษครับเนี่ย
ใช่เลย แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงทางออกของปัญหานี้แบบเจาะลึกกันเลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราได้มาคือสคริปต์วิดีโอสั้นๆ ของเชฟนนท์ที่นำเสนอทางออกสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้โดยเฉพาะ ซึ่งดูแล้วต้องบอกว่ามันทั้งแปลกแล้วก็น่าทึ่งมากๆ เพราะเขาเสนอให้เราใช้อุปกรณ์ในครัวที่ไม่มีใครคาดถึงอย่างก้นแก้วเซรามิกมาเป็นที่ลับมีดเฉพาะกิจ ตอนแรกนึกว่าเขาพูดเล่นนะคะ
น่าสนใจมากครับ การนำของใช้ในบ้านที่เรามองข้าม มาประยุกต์ใช้แก้ปัญหาแบบนี้ มักจะมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เสมอ ซึ่งการคุยกันวันนี้ เราจะมาดูกันว่า เคล็ดลับนี้มันได้ผลจริงไหม แล้วเบื้องหลังเวทมนต์ของมันคืออะไรกันแน่
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย จากที่เชฟนนท์อธิบายไว้นะคะ พระเอกของงานนี้ไม่ใช่ตัวแก้วทั้งใบ แต่เป็นส่วนเล็กๆ ที่อยู่ข้างใต้ คือก้นแก้วค่ะ โดยเฉพาะตรงขอบวงแหวนที่มันจะสากๆ ไม่ได้เคลือบเงาเหมือนตัวแก้วส่วนอื่น
ถูกต้องครับ จุดนั้นคือหัวใจของเคล็ดลับนี้เลย ตามหลักการแล้วนะครับ วัสดุที่จะใช้ขัดหรือลับคมโลหะได้เนี่ย จะต้องมีความแข็งมากกว่าตัวโลหะเอง ซึ่งเซรามิกที่ใช้ทำแก้วกาแฟหรือจานกระเบื้องส่วนใหญ่ โดยเฉพาะส่วนที่ไม่เคลือบผิว มันคือเนื้อเซรามิกดิบๆ ที่มีความแข็งสูงกว่าเหล็กกล้าที่ใช้ทำใบมีดทั่วไปมากครับ พื้นผิวที่สากและหยาบเล็กน้อยนั้นทำหน้าที่ไม่ต่างจากหินลับมีดที่มีความละเอียดสูงเลย
เดี๋ยวนะคะ แปลว่าวัสดุอื่นในครัวที่สากๆเหมือนกัน ก็น่าจะใช้ได้ด้วยสิ อย่างเช่นก้นครกหินที่บ้านมันก็สากๆเหมือนกัน ใช้แทนได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือสิ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยคำตอบคือ อาจจะได้แต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันครับ ความลับมันอยู่ที่การผสมผสานกันระหว่างความแข็งกับความละเอียดของพื้นผิว ครกหินอาจจะแข็งพอ แต่พื้นผิวอาจจะหยาบเกินไป เหมือนเราเอากระดาษทรายเบอร์หยาบสุดๆ มาขัดมีด มันจะกินเนื้อเหล็กเร็วก็จริง แต่คมที่ได้จะหยาบมากและไม่เรียบ แต่เซรามิกตรงก้นแก้วเนี่ย มันมีความแข็งที่เหมาะสม แล้วก็มีอนุภาคที่ละเอียดมาก มันจึงทำหน้าที่เหมือนกระดาษทรายเบอร์ละเอียดพิเศษ ซึ่งเหมาะกับการลูบคมให้กลับมาเรียบเนียนอีกครั้ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าที่เชฟนนท์ใช้คำว่า กินเนื้อเหล็ก มันคือการขูดเอาเนื้อเหล็กออกไปจริง ๆ ในระดับไมโครเลยสินะคะ เพื่อจัดระเบียบคมมีดที่มันล้มหรือบิดเบี้ยวไป ให้กลับมาตั้งตรงเหมือนเดิม
ใช่เลยครับ ในทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า การขัดถูหรือ abrasion คมมีดที่ทื่อจากการใช้งานเนี่ย ถ้าเราส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงๆ จะเห็นว่าปลายคมมันไม่ได้บิ่นหายไปไหน แต่มันม้วนตัวหรือบิดไปด้านใดด้านหนึ่ง การลากใบมีดผ่านพื้นผิวที่แข็งและหยาบกว่าอย่างก้นแก้วเซรามิก ก็คือการขูดเอาส่วนที่บิดเบี้ยวนั้นทิ้งไป แล้วสร้างแนวคมใหม่ที่ตั้งตรงขึ้นมาแทน
โห ฟังดูดีเลยค่ะ เหมือนเรามีหินลับมีดฉุกเฉิน ติดอยู่ที่ก้นแก้วกาแฟตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวมาก่อน โอเค ยอมรับในหลักการแล้วค่ะ แต่ถ้าให้ไปทำเองตอนนี้เลย คงทำมีดพังแน่ๆ มันต้องทำยังไงให้ถูกวิธีคะ ในวิดีโอของเชฟนนท์นี่อธิบายไว้ละเอียดมากเลย
แน่นอนครับ ขั้นตอนพวกนี้สำคัญมาก ถ้าทำผิดวิธีนอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว ยังอาจทำให้คมมีดเสียหายได้ด้วย
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากสิ่งที่เชฟนนท์เน้นที่สุดเลยคือเรื่องขององศา เขาบอกว่าต้องวางมีดให้ทำมุมกับก้นแก้วประมาณ 15-20 องศา ซึ่งสำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีเครื่องมือวัดมุมอย่างดิฉันเนี่ย ฟังแล้วก็งงเลย แต่เขามีทริคที่ฉลาดมากคือ ให้กะประมาณเอานิ้วก้อยสอดได้ตรงช่องว่างระหว่างสันมีดกับก้นแก้วพอดี อันนี้เป็นวิธีที่อัจฉริยะมากเลยนะคะทำให้คนธรรมดาก็ทำตามได้ทันที
การรักษาองศาให้คงที่เป็นหัวใจของการลับมีดทุกประเภทเลยครับ เป็นจุดที่คนทำพลาดกันเยอะที่สุด ถ้ามุมชันเกินไป คมมีดจะหนาเหมือนขวาน มันจะแข็งแรงแต่ไม่คม แต่ถ้ามุมแบนเกินไป คมมีดก็จะบางเฉียบเหมือนใบมีดโกน ซึ่งคมมากแต่ก็บิ่นได้มากเช่นกัน การที่เชฟนนท์ให้ guideline ที่จับต้องได้อย่างการใช้นิ้วก้อยเทียบ ถือเป็นการลดทอนความซับซ้อนทางเทคนิค ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและทำได้จริงสำหรับทุกคนเลยครับ
จริงค่ะ พอได้องศาที่ใช่แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือทิศทางการลากมีด เขาแนะนำว่าให้รูดลงมาทางเดียว คือเริ่มจากโคนมีดแล้วลากยาวไปจนสุดปลายมีด ไม่ใช่การถูไปถูมาเหมือนเวลาเราลบดินสอนะคะ แล้วก็ทำสลับกันทั้งสองด้านของใบมีด เพื่อให้คมมันสมมาตรกัน
ใช่ครับ การลากไปในทิศทางเดียวก็เป็นเทคนิคมาตรฐานของการลับมีดเช่นกัน มันช่วยควบคุมการสร้างคมให้เรียบเนียนไปในแนวเดียวกัน การถูไปกลับอาจทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าขอบลวดหรือ burr ที่ไม่สม่ำเสมอ ซึ่งจะทำให้คมมีดไม่เรียบจริง มันจะคมแบบหลอกๆ แล้วก็ทื่อเร็วมาก
แล้วเรื่องจำนวนครั้งล่ะคะ ในคลิปบอกว่าทำสลับซ้ายขวาสักข้างละ 10-15 ครั้งก็พอแล้ว ซึ่งก็ดูไม่เยอะเลยนะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะ
สำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถือว่าเพียงพอแล้วครับ คือเป้าหมายของเราคือการแต่งคมหรือที่เรียกว่า honing ให้กลับมาใช้งานได้ ไม่ใช่การสร้างคมใหม่หรือ sharpening ซึ่งอันนั้นต้องใช้เวลานานและอุปกรณ์ที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก
และมีหนึ่งรายละเอียดที่ชอบมากเป็นพิเศษในข้อมูลนี้ คือเรื่องของเสียงค่ะ เชฟนนท์บอกให้เราลองฟังเสียงตอนที่รูดมีดกับก้นแก้ว มันควรจะมีเสียงชรืดชรืดซึ่งเสียงนี้เป็นสัญญาณบอกว่าเราทำถูกวิธีแล้ว และมันกำลังกินเนื้อเหล็กอยู่จริง ๆ แค่เสียงเนี่ยนะ จะบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
บอกได้แน่นอนครับ นี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด มันคือการตอบสนองหรือ feedback ที่เราได้รับจากกระบวนการโดยตรง เสียงชรึดชรึดที่ได้ยินนั้น คือการยืนยันว่าเราใช้องศาและแรงกดที่ถูกต้อง เสียงนั้นคือเสียงของเนื้อเหล็กในระดับไมโคร ที่กำลังถูกขัดโดยพื้นผิวของเซรามิก ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงนี้ หรือเสียงมันเบาและลื่นๆ ก็อาจแปลว่า องศาที่เราทำมันแบนเกินไป จนสันมีดถูแทน หรือแรงกดไม่พอ กระบวนการขัดถูจึงไม่เกิดขึ้น พูดง่ายๆคือ เสียงนี้เป็นเหมือนตัวบ่งชี้แบบเรียลไทม์ว่ากระบวนการกำลังทำงาน มันคือเสียงของวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้าเราเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการใช้ประสาทสัมผัสมาช่วยในการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม หลังจากทำตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการพิสูจน์ผลงาน ในคลิปของเชฟนนท์หลังจากลับเสร็จ เขาเช็ดมีดให้สะอาด แล้วนำกลับไปทดลองหั่นมะเขือเทศลูกเดิมที่เคยทำเราหัวเสียตอนแรก โอ้โห ผลลัพธ์คือมีดเฉือนผ่านผิวเข้าไปอย่างง่ายดาย คมกริบไม่เละเหมือนตอนแรกเลย เคยลองทำตามตอนไปเที่ยวเราเจอมีดทื่อๆในครัวที่พัก มันช่วยได้จริง ๆนะคะ ความรู้สึกตอนที่หั่นเข้าเนี่ยมันต่างกันฟ้ากับเหวเลย
ครับ การทดสอบกับมะเขือเทศเป็นการวัดผลที่ดีมาก เพราะผิวของมะเขือเทศนั้นทั้งบางและเหนียว การจะหั่นมันให้ขาดโดยไม่ทำให้เนื้อในเละได้นั้น ใบมีดต้องมีความคมที่เรียบและสม่ำเสมอจริง ๆ ถ้ามีดทื่อมันก็จะถลายไปบนผิวแล้วกดทับเนื้อข้างในแทนที่จะตัดผ่านเข้าไป
ชัดเจนเลยค่ะ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่ามันได้ผลจริง มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมา ถ้ามันดีขนาดนี้ แล้วทำไมคนถึงยอมจ่ายเงินเป็นพันเป็นหมื่นซื้อหินลับมีดญี่ปุ่นสวยๆล่ะคะ เราควรจะโยนหินลับมีดทิ้งไปแล้วหันมาใช้คอลเลกชันแก้วกาแฟที่บ้านแทนทั้งหมดเลยดีไหม
<laughs> ฮ่าๆใจเย็นก่อนครับ นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมาก และเป็นจุดที่เราต้องมองภาพใหญ่ของการดูแลรักษามีด อย่างที่เชฟนนท์สรุปไว้ในคลิปเลยว่า วิธีนี้ใช้แก้ขัดได้ดีมากคำว่าแก้ขัดคือกุญแจสำคัญครับ มันเป็นทางออกที่ยอดเยี่ยมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนการลับมีดอย่างจริงจังด้วยหินลับมีดที่มีคุณภาพ และมีหลายระดับความหยาบ
แสดงว่ามันมีข้อจำกัดที่ชัดเจนอยู่
ถูกต้องครับ เทคนิคนี้เหมาะที่สุดสำหรับการแต่งคม หรือลูบคมที่มันทื่อไปจากการใช้งานตามปกติ แต่ถ้ามีดของคุณบินมีรอยเสียหายหนัก หรือแบบทื่อสนิทมาเป็นเวลานานมาก การใช้แค่ก้นแก้วอาจจะไม่เพียงพอที่จะซ่อมแซม หรือสร้างคมขึ้นมาใหม่ได้ทั้งหมด เพราะมันเปรียบเสมือนหินลับมีดที่ละเอียดมากเพียงเบอร์เดียว แต่การลับมีดที่สมบูรณ์แบบ มักจะต้องเริ่มจากหินที่หยาบเพื่อขึ้นรูปคม ก่อนแล้วค่อยๆ ไล่ไปยังหินที่ละเอียดขึ้นเพื่อขัดให้เรียบและคมกริบ เหมือนการขัดไม้ที่ต้องเริ่มจากกระดานทรายหยาบก่อน แล้วค่อยไปใช้เบอร์ละเอียดเพื่อเก็บงานผิวให้เรียบเนียนนะครับ
อ๋อ เทียบแบบนี้เห็นภาพเลยค่ะ แสดงว่าประโยชน์สูงสุดของเคล็ดลับนี้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เชฟนนท์บอกไว้เป๊ะๆเลย คือเวลาไปแคมปิ้ง อยู่ที่ทำงาน หรือไปพักบ้านพักตากอากาศ ซึ่งเป็นที่ที่เรามักจะไม่มีอุปกรณ์ครบเหมือนที่บ้าน การมีแก้วเซรามิกสักใบก็เหมือนกับเราพกหินลับมีดฉุกเฉินติดตัวไปด้วย
ใช่ครับ มองมันเป็นเหมือนชุดปฐมพยาบาลสำหรับมีดก็ได้ สามารถช่วยให้มีดกลับมาใช้งานได้ดีในยามคับขัน แต่ถ้ามีดป่วยหนัก มีรอยบิ่นใหญ่ ๆ ก็ยังต้องพาไปหาผู้เชี่ยวชาญหรือใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมในการรักษาอยู่ดี การใช้ก้นแก้วกับมีดราคาแพงๆ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะถ้าทำผิดองศาบ่อยๆ ก็อาจทำให้รูปทรงของคมมีดเสียไปในระยะยาวได้ครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เคลียร์มากค่ะ งั้นสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ นี่คือเครื่องมือชั้นดีสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่ใช่กลยุทธ์ระยะยาวสำหรับการดูแลมีดทำครัวราคาแพงของเราที่ด้าน ซึ่งควรได้รับการดูแลด้วยอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากกว่า เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะปิดท้ายการพูดคุยในวันนี้ ขอทบทวนใจความสำคัญสั้นๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่เราคุยกันมา แนวคิดหลักก็คือ เมื่อเจอปัญหามีดทื่อเฉพาะหน้า แค่เรามีก้นแก้วเซรามิก บวกกับเทคนิคนิ้วก้อยสอด เพื่อให้ได้มุม 15-20 องศา และการลากมีดในทิศทางเดียวพร้อมกับฟังเสียงชรืด ชรืดไปด้วย ไม่กี่ครั้งก็สามารถกู้สถานการณ์การทำอาหารให้กลับมาคมกริบได้อีกครั้ง
เป็นการสรุปที่กระชับและครอบคลุมประเด็นหลักทั้งหมดเลยครับ
และการได้เจาะลึกเรื่องนี้มันทำให้มองของในครัวเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เคล็ดลับนี้มันเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในของใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าก้นแก้วกาแฟที่ดูธรรมดาธรรมดาสามารถกลายเป็นเครื่องมือลับมีดชั้นดีได้ มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า แล้วจะมีประโยชน์อะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในของใช้รอบตัวเราที่รอการค้นพบ มันทำให้เกิดคำถามว่า จริง ๆ แล้วมีเครื่องมืออีกมากมายแค่ไหนที่ซ่อนอยู่ในสายตาเราตลอดเวลา แค่รอให้เราใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาในแบบที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนเท่านั้นเอง